สวัสดีครับผมวันนี้นะครับช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับก็เจองานนะครับอีกหนึ่งเคสนะครับก็คือ ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตล็อกหน้าจอนะครับ ของรุ่น ของ Huawei นะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่า เขี้ยวซ็อกเก็ตตรงนี้หายไปหมดเลยนะครับผมนะครับ ก็ลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับก็ได้ดู วิดีโอเก่าๆนะครับวิดีโอเก่าที่ ช่างวุฒิทำไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ส่งมาซ่อมนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะแจ้งว่าเป็นงานละเอียดนะครับขานี่เล็กมากๆนะครับผม นะครับเล็กมากอย่างรูปที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับเป็นขาเป็นซี่เล็กๆๆๆนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตของหน้าจอนะครับ อาจจะ หัก ขาแตกเสียหายตอนงัดนะครับหรือหล่นกระแทกมานะครับก็ทำให้แตกเสียหายได้นะครับผมนะครับก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันให้ดูเลยนะครับ งานนี้เป็นงานที่เป็นเคสที่ละเอียดนะครับผม ครับไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพราะว่า จุดพื้นที่ทำงานเนี่ยเล็กมากนะครับ นะครับนี่เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เรา ให้เห็นความละเอียดนะครับขยายให้ดูนะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาซ็อกเก็ตอันเก่าเนี่ยนะครับออกก่อนได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ใช้ความร้อนเป่าออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวยกตัวเก่านี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวละลายก็ออกได้เลยนะครับผม นะครับออกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวตัวใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับ นะครับผม นี่ก็รอให้บอร์ดเย็นนะครับเดี๋ยวเราลองเอาใส่กับ body นะครับแล้วเอาจอประกบใส่นะครับอันนี้คือ ตัวเก่านะครับผม ครับขาเนี่ยละเอียดมากนะครับขาเป็นขาเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับผม ครับเดี๋ยวรอบอร์ดเย็นสักครู่นะครับ นี่นะครับบอร์ดเย็นแล้วนะครับอันนี้ผมก็เอา บอร์ดใส่ใน body นะครับเดี๋ยวเราจะลอง นะครับในนี้เดี๋ยวลองไปพร้อมกันนะครับเพราะเป็นงานทำสดๆนะครับ เดี๋ยวเอาซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ตใส่
200ไปสั่งมัน อืมเด็กกำลังเป็นสาวเตรียมไม่ได้หรอก
นะครับก็
นั่นน่ะสิ
นี่ก็จะเป็นเสียงลูกค้านะครับลูกค้าเพราะร้านเราเป็นร้าน มีหน้าร้านนะครับแล้วลูกค้าก็แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะได้ยินเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับผม ครับซ็อกเก็ต ของขั้วแบตใส่นะครับ เสร็จแล้วลองเปิดดูนะครับ
ไปทิ้งไป ก็เช็คดูถ้าเผื่อมันไม่มีก็เปลี่ยนเลย
นะครับผมหน้าจอขึ้นแล้วนะครับผม นะครับก็นะครับอย่างว่า อย่างงานของเราเนี่ยนะครับเราจะให้ความสำคัญนะครับเน้นความละเอียดทุกจุดทุกขั้นตอนนะครับ เครื่องที่ส่งมาซ่อมกับ ช่างอู๊ดทีมโฟนเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราเน้นความละเอียดทุกจุดนะครับผม นะครับ อย่างนี้ก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับก็แสดงว่าซ็อกเก็ตที่เรา เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับก็ เปลี่ยนด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับ แล้วละเอียดนะครับก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา ลองกดดูนะครับ นะครับ สามารถกดได้ปกติแล้วนะครับผม นะครับก็ เป็นอันเรียบร้อยครับผมวิธีเปลี่ยน ซ็อกเก็ตนะครับ เปลี่ยนซ็อกเก็ตของรุ่น Huawei นะครับหรือหลายๆรุ่นนะครับทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นที่ซ็อกเก็ต แตกมีปัญหาหล่นแตกหรือแกะแตกอะไรเงี้ยครับผมก็ ส่งเข้ามาซ่อมกับเราได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับผม ครับก็เดี๋ยว ก็เราประกอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าการประกอบนี้ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้ มีสาระอะไรสำคัญนะครับผม นะครับก็ครับจบเพียงเท่านี้ครับผม ครับวิธีเปลี่ยนซ็อกเก็ตนะครับ ใครอยากเข้าไปดูผลงานเก่าๆที่เราทำไว้นะครับผมเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ ทีมโฟนเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับผมนะครับพิมพ์ทีมโฟนบางปะหันนะครับผม นะครับ เข้าไปดูผลงานเก่าๆที่เราทำไว้นะครับมีมากกว่า100วิดีโอแล้วนะครับผม100อาการมากกว่านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับซ่อมมือถือทาง YouTube ช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับผมจะทำวิดีโอดีๆที่มีประโยชน์มีสาระออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมใครอยากส่งเครื่องมาซ่อมกับเรานะครับติดต่อตรง ข้อมูลตรงขวามือนี้ได้เลยนะครับแล้ว ถ้าด่วนยังไงโทรได้เลยนะครับ ครับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ